สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pinmook Channel วันนี้เราก็มีคลิปนะคะ การชุมนุมของน้องๆนักศึกษานะคะ ภาคอีสานนะคะ ในกลุ่มเยาวชนปลดแอกมาให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ไม่ใช่ว่าช่องเราไม่เป็นกลางนะคะ แต่ว่าอยากนำเสนออีกมุมหนึ่งให้เพื่อนๆพี่น้องได้ฟังกันนะคะ แตกต่างแต่ไม่แตกแยก ลองไปฟังคลิปของน้องกัน
กราบสวัสดี
เลยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับมมส.เหนื่อยกันแล้วเหรอ 3-4 คนเมื่อกี้เหนื่อยกันแล้วเหรอมมส.มมส.มาหรือยัง ขอดังๆอีก เอาให้ประวิตรตื่นสิ พี่น้องที่เคารพ ผม กว่าจะได้มาเจอกับพี่น้องนี่รอเวลานานมากนะครับ และเมื่อเรามาพบกันในเวลานี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเวลานี้อธิการบดีนั่งร้องไห้อยู่หรือเปล่า คือคงไม่คิดว่านิสิตจะมาขนาดนี้แม้มีคำสั่งห้าม แต่ว่า พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองที่เราได้พบกันนะครับ แต่ว่า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย จำนวนคนมากขึ้นอย่างนี้แหละคึก อย่างนี้แหละมัน ผมเนี่ยบอกบอยว่าเฮ้ยเอ็งจัดให้เบิ่มเบิ่มดิ จัดแบบ เอาไงก็ได้ จัดเบิ่มเบิ่มเอาคือเรือ แต่พี่น้องที่เคารพรัก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้ เราได้เห็นแล้วว่าบ้านเมืองของเรานั้นไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเลย6 ปีที่ผ่านมา เขาใช้คำว่าอาสาเข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมืองแต่ผมอยากพูดอย่างนี้นะว่าเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ อย่าอาสาถ้าไม่มีปัญญาแก้ปัญหาอย่ามา ก่อนการเลือกตั้งก็พูดไว้ชัดเจนว่าผมไม่ใช่นักการเมืองนู่นนั่นนี่ผมมาทำเนี่ยผมเหนื่อย เหนื่อยก็ไปมาทางไหนก็ไปทางนั้นไม่มีใครง้อสักคน แล้วจะมาบ่นทำไม แล้วก็เป็นภาระประชาชนนี่แหละต้องออกมาไล่ พี่น้องที่เคารพรัก เขามาเนี่ยถูกต้องตามกระบวนการประชาธิปไตยไหม แล้วที่บรรดาของหวานราดกะทิเขาชอบเขาอ้างมาตลอดเนี่ยมันใช่เรื่องไหม มันเคยมีไหมคะแนนเลือกตั้งเป็นทศนิยมคนเลือกหนึ่งคนครึ่งเคยมีไหม มันกฎระเบียบมันกฎเลือกตั้งประเทศไหนรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะผมแนะนำเอาไปใช้ที่ดาวอังคารที่ประยุทธ์เอาไว้ให้ไปขายยางพารา แล้วนี่วันนี้นะ ก่อนหน้านี้ ก็มีข่าวกันว่าจะต่อพรกฉุกเฉิน เอาละต่อก็ต่อ จะทำอะไรก็ทำจัดมาดิเอาแบบบ้มๆมาเนี่ยอยากทำอะไรทำถ้าคุณคิดว่าคุณอุ้มคนอีก10 คนคุณจับขังคนอีก10 คนแล้วคุณสามารถทำให้คนพวกนี้กลัวได้จะทำยังไงก็ทำจะลองอีกทีก็ได้ บอกให้เขารู้ว่าอุดมการณ์เรานั้นฆ่าไม่ตายทำลายไม่หมด และพี่น้องที่เคารพรัก ในวันนี้นั้น ผมเนี่ยดีใจที่ว่าผู้จัดไม่จำกัดเวลาผมเหมือนรอบที่แล้ว ผมก็จะ พูดถึงปัญหาการเมืองให้ฟังเช่นเดียวกัน และก็ปัญหาของ ปากท้องพี่น้องเหมือนกัน เพราะบ้านผมก็เป็นเกษตรกร ทำนาขายข้าว ก่อนหน้านี้ก็มีการออกข่าวว่าจะมีการประกันราคาข้าว ตันละ 15,000 ผมถามจริงๆว่า 15,000 เนี่ยมันพอใช้ไหม มันไม่พอเลยคุณประกัน 15,000 แต่ว่าโรงสีไม่ได้รับซื้อราคาประกัน คุณขายข้าวสดกิโลละ12 บาทอย่างเก่ง ประชาชนคนอีสานทำนาได้อย่างมาก แค่1 ครั้งต่อปีแล้วปีนี้ก็แล้งกันไม่รู้จะมีข้าวกันไหม แล้วถามว่ามีการช่วยเหลืออะไรไหมไม่มีมีแต่การหักงบเอาไปซื้อเครื่องบินซื้อเรือดำน้ำซื้อหาพระแสงอะไร ประชาชนหากินกันไม่ได้ขายข้าวจานละ45ยังไม่ได้กำไร แล้ววันนี้ยังกระแดะไปซื้อ ยุทโธปกรณ์ แล้วบอกว่าประเทศไทยนี้รักสงบใช่ครับแต่ถึงรบไม่ขาดซื้ออย่างเดียว แล้วตอนเข้ามาก็บอกจะมากู้ชาตินี่เห็นกู้หนี้ยืมสินอย่างเดียว กู้แล้วกู้อีกกู้ซ้ำซาก ก่อนหน้านี้นี่ผมโดนพวกบรรดาสลิมนี่โจมตีว่าพูดจาหยาบคายเอาวันนี้ไม่หยาบ แล้วก็มีสาระด้วยพวกมึงไปหาข้อเถียงกูมาให้ได้แล้วกันเอาให้ชนะนะแล้วพี่น้องสังเกตนะครับบรรดาสลิมนี่ พวกนี้นี่ถ้าหากเกิดว่าเป็นพวกที่เขาไม่ฟังอะไรแล้วอ่ะพวกนี้คือสลิมระยะสุดท้ายครับปล่อยไว้ตายเอง เราต้องตอบโต้เขาไหมไม่จำเป็นรุ่นนี้เราอยู่นิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวจุกอกตายเองครับวันนี้เห็นมมส.ออกมาเยอะเนี่ย แล้วเดี๋ยวคอยดูนะฮะวันนี้นี่ พอแบบมีข่าวออกไปมากมายแล้วก็เริ่มออกมาจากรูแล้วออกมาคอมเมนต์นู่นนั่นนี่พวก IO ทั้งหลายมาโอ้ยพวกไอ้บ้า แล้วก็ถามว่ากลุ่ม IO คือใครก็คือทหาร ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ บางส่วน ถามว่าท่านพอใจกับเงิน100 300อย่างนั้นหรือ แต่ถ้าในเศรษฐกิจอย่างนี้เขาอาจจะพอใจก็ได้นะครับ และพี่น้องที่เคารพรัก มันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องราคาข้าว ผมถามอยู่ว่าวันนี้ม็อบยางที่เคยบอกว่ากินหลากหลายวันนี้ยังกินหลากหลายอยู่ไหม ยางท่าน3 โล 100เนี่ย ท่านยังกินหลากหลายอยู่ไหม ท่านต้องคิดถึงนะครับว่าตอนที่ท่านทำน่ะ มันคือการปูทางความขัดแย้งแล้วก็ความ เสื่อมลงของประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าวันนี้นี่จุดประสงค์ผมนี่นะผมไม่ได้ต้องการที่จะพูดถึงแค่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเดียวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพูดถึงไปแล้วรอบที่แล้วรอบนี้นี่มีตัวละครอีกเยอะ อย่างแรกเลยผมจะไม่บอกนะว่าพรรคที่สร้างและเป็น ต้นเหตุของปัญหาการเมืองไทยคือพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่บอกนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์สัมพันธ์อยู่กับกปปส.อย่างแนบแน่น และผมก็ไม่บอกนะครับว่า กปปส.ก็คือต้นเหตุที่เป่านกหวีดเรียกทหารมา แต่ถามว่าจริงไหม อ้าว ผมคิดว่าเขาก็ต้องตอบได้และเขาก็ตอบไม่ใช่ไม่จริง ลุงตู่มากู้ชาติชาติ หน้าเหอะ กู้ให้ใคร เอาไปกู้ให้ใครเอาถาม กู้ไปก็ไปอยู่แต่กับเรือดำน้ำออกไปดันผักตบเหรอ กู้ไปก็อยู่กับเครื่องบินเอาไว้ให้ประวิตรบินเหรอ แล้วคนคนหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นตัวอะไร ก่อนเลือกตั้งก็มีการพูดถึงมากมายมีผู้ร้องเรียนมีผู้เสนอเรื่อง ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหม ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐลงเลือกตั้งไม่ได้ แต่ก็มีวิษณุเครืองาม อธิบายว่าไม่ใช่คสช.นี่ เป็นองค์กรชั่วคราวชั่วคราวที่ไหนอยู่มา6 ปีเนี่ยมันไม่ไปไหนมันชั่วโคตร อธิบายบิด วิษณุคุณฟังผม คุณเป็นนักกฎหมาย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง แต่ถ้าใครที่เอาวิชาความรู้ของตัวเองไปรับใช้เผด็จการไม่ต่างกับโจรเลย แล้วถามว่า ไอ้สิ่งที่พวกเขาทำนี่มันสร้างอะไรสร้างบาดแผลสังคมไทยอย่างรุนแรง เพราะการที่วิษณุพูดอย่างนั้นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเพราะว่าคสช.เป็นองค์กรชั่วคราวพี่น้องที่เคารพรักวันนั้นวิษณุเครืองามไม่ต่างจากการนั่งเล่นขี้ต่อหน้าประชาชน แล้ววันนี้วิษณุได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการรัฐมนตรี กระทรวงพลังงานแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนอะไรเก่งทุกเรื่อง เก่งจริงๆคนอะไรเก่งไปทุกด้านและเก่งทุกเรื่อง แถววิษณุนี่ผมไม่ว่าแกยังมีปากมีเสียงตอบคำถามประชาชนได้แต่ประวิตรนี่ทำไมถึงยังอยู่ในรองนายกถามอะไรไม่รู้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  ชีวิตนี้แกเคยรู้อะไรไหม แล้วเมื่อวานนี่ มีคนไปสัมภาษณ์ว่าท่านจะเป็นรัฐมนตรีจะมีอะไรไหมเขาบอกไม่เป็นครับผมเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวก็ไปอยู่บ้านมาเป็นภาระทำไม มาเกาะมากินกับการเมืองทำไม ในเมื่อเดินไม่ไหวนั่งประชุมสภาอยู่เบาหวานขึ้นทำยังไงเอาผมถาม เดินก็ตุ๊ตะตุ๊ตะต้องมีคนประคองเงอะเงอะเงินเงิน ท่านคะ วันเฉลิมหายไปไหนไม่รู้ ท่านคะทหารอียิปต์เข้ามาได้ไงไม่ทราบ ท่านคะ ภัยแล้งแก้ยังไงไปถามนายก ตัวเองรู้อะไรไม่เป็นรองนายกแล้วก็มีข่าวมาช่วงหนึ่งพี่น้องคงได้รับทราบได้รับฟัง ว่าก่อนหน้านี้นั้น จะมีการเปลี่ยนตัวนายกจะมีการเสนอให้หนูแดงกับหนูป้อมแข่งกันเอง หลายคนก็ตื่นตัวกันมาโอ๊ยใครเป็น ไม่เอาไม่เอาเป็นผมนะว่าโอ๊ยใครเป็นก็เป็นไปเถอะนรกทั้งคู่เหมือนกันนั่นแหละ เป็นยังไงก็ต้องมาเจอม็อบอยู่ดี คิดว่าหนีพ้นไหม แล้วดูวันนี้ มีคนบอกว่าเราพวกนี้ม็อบมุงมิง ดูคนก่อน ถ้าเอาไปเทียบกับม็อบคนชราเชียร์ลุงนี่ผมว่าคนละเรื่องอะ เวลาถ่ายรูปนี่เขาชอบเคลมกันอย่างนี้พี่น้องในเวทีประชาสังคมอย่างนี้เขาชอบเอารูปจำนวนประชาชนมาเคลมเขาก็ถ่ายแต่ด้านหน้าอุ้ยเยอะลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้แรงจะตดยังไม่มีเลยบางคนนะ ทำเป็นว่าเยอะมากันเยอะแต่จริงๆข้างหลังนะเตะตะกร้อได้ ไอของเราอย่าว่าแต่เตะตะกร้อพี่น้องเล่นหมากเก็บยังมีเคืองอ่ะ แล้วนี่มันยังไงก่อนหน้านี้เอามีม็อบจ้างก่อนหน้านั้นไปอีกเอ้ยก่อนหน้านี้ม็อบมุงมิงก่อนหน้านี้อีกคือม็อบจ้างไม่ต้องบอกว่าใครเข้ารุกล้ำในอาณาจักร TikTok ไปเต้นกายภาพโชว์อะ ไม่ได้ดูอายุอานามตัวเองเลยหน้าที่หลักคือเบี่ยงเบนกระแสเบี่ยงไปเถอะวันนี้เจอของเบิ้ม วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรจริงๆครั้งที่แล้วบอกท่านประธานคะครั้งนี้โอ้ประธานโทษกัดจิกนักศึกษาอย่างเดียวเลือกมาได้ยังไงผมถามจริงคนราชบุรีเขาแจกไก่ท่านเหรอ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะผมแค่สงสัย ว่าท่านใช่ไหม ที่ทำให้การเมืองไทยเป็นอย่างนี้ ถ้าใช่ก็ตอบมาถ้าไม่ใช่ก็ตอบ ถ้าพูดกันอย่างนี้นี่ก็ว่ากันอีกยาว เพราะว่าวีรกรรมคนคนนี้เยอะครับ ว่าพวกเราม็อบจ้างบ้างเอาถามใครจะจ้างมีปัญญาจ้างไหมคนเยอะขนาดนี้อะในห้างใหญ่ดูไบจ้างเหรอ หรือจะบอกว่าธนาธรจ้างอะ ถ้าจ้างก็จ้างมาเลยเงินจะจ่ายค่าเทอมยังไม่มีมันแพง ลด 10% ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จ้างมาจัดมาดี
บึ้มบึ้ม
แล้วก่อนหน้านี้อีก ก็พากันไปรุกรานทำอะไรไปทั่วล่ะ เวลาที่เขาจะเรียกร้องอะไรเอาเข้ากรรมาธิการก็ปวนถือตะกร้าหมากตัวเองไปอันหนึ่ง ไปนั่งข้างท่านเสรีพิสุทธิ์ แล้วก็ไปแย่งไม้นั้นพูดฉันแค่อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าผมเป็นเสรีพิสุทธิ์ผมตบปากให้